ด่วนด่วนปล่อยแล้วชุดใบฟ้าพารวยอาจารย์กรกาฬสินธุ์ฝ่าเบิงฝ่าหา lottery กันเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป่องปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะ ก็มาพ้อกับแอดมินในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะ แนวทางออมสินแล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะชุดใบฟ้าพารวย ต่อด้วยแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์กันก่อนเลยจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา สิบหก พฤศจิกายนเพิ่นก็ให้เขาตัวเด่นเนาะจ้านั่นก็คือหลักสี่สำหรับแนวทางตัวเด่นนี่เพิ่นให้เขามาแล้วหลายงวดติดเนาะจ้ะสิบกว่างวดแล้วพี่น้องแนวทางตัวเด่นของเพิ่นนี่บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะจ้ะพี่น้องก็ตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อแล้วจ้ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์ก็ได้ปล่อยตัวเด่นมาให้แล้วนั่นก็คือหลักสองกับหลักสามเด้อพี่น้องเด้อเด่นสองกับสามผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะสองกับสามจ้ะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของ ออมสินเนาะจ้ะออมสินงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่หลักแปดเด้อจ้ะวิ่งรูดแปดชุดสองโตให้ไปที่แปดสี่ แปดห้าแล้วก็แปดหกเด้อพี่น้องเด้อแปดสี่ แปดห้าและแปดหก สามโตเม็ดเดียวให้ไปที่ห้าแปดหกจ้ะสามโตเม็ดเดียวออมสินห้าแปดหกเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดแปด แปดสี่ แปดห้าแล้วก็แปดหกจ้าแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เด้อพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่รัฐบาลไทยกันต่อเลยจ้ะชุดใบฟ้าพารวยเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะชุดสามโตก็ให้มาสามหางเนาะจ้ะนั่นก็คือห้าสองศูนย์ ห้าสามศูนย์และห้าสามสองจ้ะ ห้าสองศูนย์ ห้าสามศูนย์และห้าสามสองชุดสองโตสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สามศูนย์ สามหนึ่งและสามสองจ้ะ สามศูนย์ สามหนึ่งและสามสอง สองศูนย์ สองหนึ่งและสองสามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางชุดใบฟ้าเนาะจ้ะให้เขา คือกันนะพี่น้องสำหรับชุดใบฟ้าของเพิ่นเนาะจ้ะให้เขามาแล้วหลายงวดติดเช่นเดียวกันเนาะจ้ะเห็นแล้วก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถเนาะจ้ะเด่นสองกับสามเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์จ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอสมิสเตอร์บอลกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกชุดสามตัวที่เพิ่นให้มาก็คือศูนย์เก้าสี่ เก้าเก้าสี่ สี่เก้าสี่ แปดเก้าสี่ ศูนย์ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่จ้าชุดสามตัวเน้นให้ไปที่เก้าเก้าสี่แปดเก้าสี่ สี่ศูนย์สี่และแปดศูนย์สี่จ้ะสำหรับตัวเน้นได้พี่น้องเด้อขีดเส้นใต้สีแดงเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางชุดสองตัวแปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่แปดสี่เก้าสาม สามสอง สามสี่และห้าสามจ้ะเน้นชุดสองตัวแดงๆเก้าสี่และศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อโตกันให้ไปที่เลขเบิ้ลเนาะจ้ะนั่นก็คือสามสามจ้ะโตกันสามสามเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของแอสมิสเตอร์บอลของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะซึ่งลงให้ในวันที่ ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อของแท้แน่นอนจ้าแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้าเพราะว่าสิเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะซึ่งให้เขาตัวเด่นสิบกว่างวดแล้วพี่น้องสิบกว่างวดติดแล้วพี่น้องบ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะจ้ะก็ตามต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้า สื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า